เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 167 ระดับชั้นของสัตว์อสูร สงไปหลี่กล่าวอย่างไม่ทันจะขาดคำรำแสงสีแดงเพลิงสายหนึ่งคำรามอู้เข้ามาในบัดดล เฉาเกอไม่ได้พบกันนานแล้ว สงจงเฉาสีหน้าแปรเปลี่ยนสลับเท้าถอยปราดดุจสายฟ้าแลบ9 ครั้ง คราอย่างเคร่งขรึมทิ้งเป็นภาพเงาติดตาก้าวร่างเรียงรายเป็นทางร่างที่แท้จริงของมันถึงกับถอยห่างออกไป10 กว่าเมตรในชั่วอึดใจแต่ภาพเงาร่างที่ทิ้งไว้เบื้องหลังถูกลำแสงสีแดงเพลิงฉีกทำลายเป็นชิ้นๆในพริบตาสงไปหลี่แทรกเข้ามาขวางกลางระหว่างลำแสงสีแดงเพลิงและสงจงเฉายังเงียบเชียบกล่าวแนะนำราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่คือ สงจงเฉาแย้มยิ้มเล็กน้อย ท่านอาซีไม่จำเป็นต้องแนะนำแล้วนางจะยังเป็นผู้ใดไปได้อีกนอกจากหนึ่งในยอดฝีมือด่านจูจีที่อายุน้อยที่สุดในสหพันธ์ดาวแห่งความหวังในอนาคตของภาควิชาวรยุทธ์วิทยาลัยการสงครามต้าห่วงติงหลิงตังข้าเคยพบกับนางหลายครั้งในส่วนลึกของทุ่งร้างใหญ่ทั้งยังเคยผลึกกำลังการสังหารแม่ทัพอสูรตนหนึ่ง ลำแสงสีแดงเพลิงอันร้อนแรงพันผนึกรวมตัวก่อร่างเป็นเรือนกายอันแข็งแกร่งสง่างามของติงหลิงตังนางสวมชุดรบรัดรูปสีแดงเพลิงที่มีลวดลายเปลวไฟเผยให้เห็นส่วนโค้งส่วนเว้าอันรัดลึงใจคนสดใสเจิดจรัสถึงที่สุดโดดเด่นสะดุดตาไม่มีที่เปรียบ วิเศษแท้หลังจากทนอุดอู้อยู่ในมหาวิทยาลัย 2-3 เดือนจนกระดูกแทบจะผุไปหมดในที่สุดก็จะได้สังหารสัตว์อสูรให้หนำใจเสียทีแทบจะทนรอไม่ไหวแล้ว ติงหลิงตังทำท่าถูมือไปมากระโดดขึ้นลงไม่หยุดหลังจากนั้นชั่วครู่หนึ่งไอพลังนับร้อยร้อยสายพุ่งไกลเข้ามาด้วยความเร็วสูงสงไปหลี่แย้มยิ้มพลางกล่าวว่า นี่คือผู้นำชุมนหมัดเหล็กรุ่นปัจจุบันหัวเทียนสยงส่วนนี้คือผู้นำหอลายดาบสวีเกอร์ส่วนด้านหลังพวกมันล้วนเป็นมือดีระดับสูงของภาควิชาวรยุทธ์เชื่อว่าหลายคนในนี้เจ้าคงสนิทสนมคุ้นเคยดีอยู่แล้วกระมัง สงจงเฉาพยักหน้ารับวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงกับกองทัพมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดทั้งสองฝ่ายมักจะผนึกกำลังกันบุกเข้าสู่ทุ่งร้างใหญ่เพื่อสังหารอสูรอยู่เป็นประจำสงจงเฉาเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานที่กองทัพส่งมาทั้งยังเป็นศิษย์เก่าของภาควิชาวรยุทธ์วิทยาลัยการสงครามต้าห่วงดังนั้นเพราะสร้างมิตรภาพอันดีกับนักศึกษาระดับอาวุโสหลายคนตั้งแต่แรกเฉาเกอ เฉาเกอ นักศึกษาสูงใหญ่แกร่งก้าวซึ่งบนใบหน้าเขียนไว้ด้วยคำว่าทรนงถือดีพากันห้อมล้อมเข้ามาทักทายพันตีหนุ่มทุกคนเต็มไปด้วยความคึกคักฮึกเหิม ในที่สุดก็มีโอกาสได้ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับชาวเกอร์รวมเข็นฆ่าสัตว์อสูรอีกครั้ง หลังจากนั้นไม่นานเงาร่างอีก10กว่าสายก็ปรากฏตัวตามมาแม้ว่าใบหน้าของพวกมันยังคงอ่อนเยาว์อยู่บ้างแต่ท่วงท่าสภาวะแทบไม่เป็นรองนักศึกษารุ่นพี่แม้แต่น้อยพวกมันก็คือผู้ที่เข้มแข็งที่สุดในหมู่นักศึกษาใหม่เมื่อได้เห็นนักศึกษาใหม่มากมายถึงเพียงนี้กระโดดเข้าร่วมภารกิจเสี่ยงอันตรายอย่างกระตือรือร้นสงไปหลี่ลอยยิ้มยิ่งสยายกว้างจนแทบถึงใบหูแล้ว มาอาเฉาให้ข้าแนะนำเจ้านี่คือเจ้าเทียนชงผู้บำเพ็ญตนกระบี่ดาเหลียนชีขั้นที่4เคยติดตามบิดามารดาออกล่าสัตว์อสูรในส่วนลึกของทุ่งร้างใหญ่ตั้งแต่เล็กส่วนนี้คือหลูเทียซานผู้ฝึกปรือสังขารดาเหลียนชีขั้นที่4เช่นกันตั้งแต่ยังเยาว์วัยก็ได้รับการฝึกอบรมอย่างเข้มงวดในสำนักหมัดปีศาจพวกมันทั้งสองเป็นนักศึกษาที่แข็งแกร่งที่สุดของปีนี้ สงจงเฉาประหลาดใจไม่น้อยกล่าวปนทอดถอนว่าเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยได้เพียงครึ่งปีก็เลื่อนขึ้นไปถึงดานเหลียนชีขั้นที่4แล้วผู้มาใหม่ปีนี้ไม่อาจดูแคลนได้จริงๆข้าจำได้ว่าปีนั้นไม่มีผู้ใดบรรลุถึงดานเหลียนชีขั้นที่4ได้จนกระทั่งถึงปีที่2สงไปหลีกล่าวอย่างยิ้มแย้มมิผิดนักศึกษารุ่นใหม่ในปีนี้มีคุณสมบัติโดดเด่นยิ่งไม่เพียงแต่มี2คนที่บรรลุดาเหลียนชีขั้นที่4ในขณะเดียวกันก็มีผู้ที่บรรลุดาเหลียนชีขั้นที่3อีก10กว่าคนพวกมันมิเพียงมีพรสวรรค์เหนือธรรมดาแต่ยังคลั่งไคล้การฝึกฝีมือจนถึงขั้นที่ว่ากระทั่งวันปีใหม่ในช่วงปิดภาคเรียนฤดูหนาวพวกมันยังไม่ยอมกลับบ้านไปหาครอบครัวด้วยซ้ำผู้อำนวยการสบายผู้อำนวยการสบาย เจ้าเทียนชงหลูเทียซานและน้องใหม่อื่นๆคารวะทักทายสงไปลีอย่างพร้อมเพรียงพวกมันทั้งหมดเป็นสมาชิกชั้นยอดของหอมังกรเหรนปกติจับกลุ่มฝึกฝนร่วมกันเมื่อได้ยินข่าวการปะทุของคลื่นสัตว์อสูรในเมืองชิงเจ๋อพวกมันก็พากันมุ่งหน้ามาโดยไม่รีรอลังเลแม้แต่แวบเดียวหลังจากผ่านการเคี่ยวกรำอย่างหนักเป็นเวลาครึ่งปีมังกรเหลนเหล่านี้ไม่ใช่เด็กหนุ่มใจร้อนวู่วามเหมือนเช่นในตอนที่พวกมันเพิ่งเข้ามาในมหาวิทยาลัยอีกต่อไปความทรนงถือดีรวมรั้งอยู่ในส่วนลึกที่สุดของดวงตาถูกขัดเกลาจนกลายเป็นประกายเยือกเย็นคมกล้าคนสุขุมลุ่มลึกและสงบนิ่งมากกว่าเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าเทียนชงและหลูเถียซานเด็กหนุ่มทั้งสองแสดงให้เห็นถึงความลึกซึ้งหนักแน่นที่ไม่เข้ากับอายุจริงของพวกมันมีเพียงประกายตาที่เปล่งแสงว่าเป็นครั้งคราวเท่านั้นที่พอจะเผยให้เห็นใจจริงซึ่งคุกรุ่นไปด้วยความกระหายอยากจนแทบทนไม่ไหวของพวกมัน พวกมันกระหายอยากเนื่องเพราะมีแต่ในสนามรบจริงเท่านั้นจึงจะสามารถเปล่งประกายที่แท้จริงของพวกมันออกมาอย่างเต็มที่สงไปหลีกวาดตามองทุกผู้คนทอดถอนใจหลายครั้งด้วยอารมณ์ความรู้สึก วิทยาลัยการสงครามต้าห่วงของพวกเราแตกต่างออกไปอย่างเห็นได้ชัดแม้ว่าจะยังคงอยู่ในช่วงปิดภาคเรียนฤดูหนาวแต่ทันทีที่เสียงแตรศึกดังก้องก็สามารถรวบรวมนักศึกษา300คนในชั่วพริบตารอสักครู่เมื่อกองทัพผู้บำเพ็ญตนที่กล้าแข็งถึงเพียงนี้ไปถึงสนามรบเกรงว่าแม้แต่ระดับแม่ทัพอสูรยังไม่กล้าอยู่รอหน้าสงไปหลี่แย้มยิ้มอย่างภาคภูมิใจแต่แล้วพลันขมวดคิ้วเล็กน้อยกล่าวว่า ไม่ถูกต้องข้าจำได้ว่ามีคนลงทะเบียนทั้งหมด301คนมีนักศึกษาอีกคนหนึ่งที่ยังมาไม่ถึง ก้าวยังไม่ทันจะขาดคำเห็นร่างหนึ่งพุ่งปราดมาจากที่ห่างไกลเพียงกระโดดขึ้นลงไม่กี่ครั้งก็แล่นใกล้เข้ามาอีกหลายร้อยเมตรในพริบตา สงจงเฉาสีหน้างุนงงเล็กน้อย สหายนักศึกษาผู้นี้ดูไม่คุ้นตาเท่าใดมันคงเป็นนักศึกษาใหม่กระมังไฉนต้องแบกกองใหญ่ใบหนึ่งไว้บนหลังด้วย นักศึกษาคนสุดท้ายสวมชุดต่อสู้สีดำบนแผ่นหลังแบกกล่องโลหะใบใหญ่ที่ดูคล้ายกับโลงศพรัดติดแน่นกับร่างด้วยเข็มขัดขนาดใหญ่3เส้นแต่ละก้าวของมันคล้ายหนักหน่วงยิ่งได้ยินเสียงกระแทกพื้นตึงตึงเป็นจังหวะระรัวกล่องเหล็กใบใหญ่ดูหนักมากเกรงว่าจะมีน้ำหนักไม่น้อยกว่า 1,000 กิโลกรัมแต่นักศึกษาผู้นี้กลับทำท่าราวกับว่าแบกน้ำหนักเช่นนี้ได้อย่างง่ายดายเสมือนว่าเบาดุจขนนกเพียงสูดลมหายใจไม่กี่ครั้งมันก็ปรากฏกายอยู่ด้านหน้าเรือขนส่งวิหกสายฟ้าอย่างปลอดโปร่งสงไปลีระเบิดเสียงหัวเราะกล่าวว่า นักศึกษาลีเหยาเจ้าเป็นนักหลอมสร้างยังอยากไปที่สนามรบด้วยหรือข้าว่ามันจะอันตรายเกินไปหน่อยกระมัง สำหรับหลี่เหยาผู้นี้สงไปหลี่มีความประทับใจที่ดีต่อมันไม่น้อยไม่ว่าจะเป็นการอาจหาญต้านทานกระแสยึดมั่นยืนหยัดอยู่กับภาควิชาหลอมสร้างต่อมายังทำการดัดแปลงเตาหลอมไทเออรุ่นที่1ซึ่งนำมาซึ่งเงินสนับสนุนจำนวน10ล้านเหรียญผลงานเหล่านี้สร้างความประหลาดใจให้แก่สงไปหลี่ไม่น้อยมีความประทับใจลึกซึ้งเป็นพิเศษต่อเด็กน้อยผู้นี้ สงจงเฉาดวงตาทอประกายวูบอุทานอย่างลืมตัว นี่ก็คือนักศึกษาเพียงหนึ่งเดียวของภาควิชาหลอมสร้างที่เล่าลือกันผู้นั้นหรือทรงพลังโดยแท้ สงจงเฉาทำงานในกองทัพมานานปีสังกัดกองกำลังพิเศษหน่วยหนึ่งมีดวงตาแหลมคมยิ่งเพียงฟังจากเสียงฝีเท้าของหลี่เหยาก็บอกได้ทันทีว่ากองเหล็กมีน้ำหนักไม่น้อยกว่า1ตัน แบกน้ำหนัก1ตันโลดแล่นมาไกลขนาดหลายลี้ภายในไม่กี่อึดใจแต่กระนั้นลมหายใจกลับยังคงราบเรียบมั่นคงหน้าไม่เปลี่ยนสีแม้แต่น้อยสังขารร่างกายของนักศึกษาผู้นี้แข็งแกร่งทรงพลังเหนือธรรมดา ทีแรกสงจงเฉายังเข้าใจว่าคนผู้นี้เป็นนักศึกษาอาวุโสในภาควิชาวรยุทธ์ถึงกับรอบแปลกใจเล็กน้อยที่ว่าผู้เข้มแข็งเช่นนี้มันไฉนไม่เคยพบหน้ามาก่อนอย่างไรก็ตามความจริงยังน่าตกใจยิ่งกว่าหลี่เหยาผู้นี้กลับเป็นนักศึกษาใหม่ของภาควิชาหลอมสร้างสงจงเฉาอัศจรรย์ใจยิ่งหลี่เหยาแยกเขี้ยวหัวรอเผยให้เห็นฟันขาววับทั้งปาก ท่านผู้อำนวยการข้ายังต้องหาคะแนนหน่วยกิต 40,000 คะแนนเพื่อเข้าทดสอบนักหลอมสร้างที่ผ่านการลงทะเบียนโอกาสกวาดคะแนนหน่วยกิตอันดีงามถึงเพียงนี้ข้าจะพลาดได้อย่างไร ฮ่าฮ่าประเสริฐสงไปหลีพันโบกมือดวงตาสาดประกายคมกล้าดุจสายฟ้ากวาดมองนักศึกษาไปทีละคนกล่าวด้วยเสียงอันดังว่าทุกคนในเมื่อมาแล้วข้าจะขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายภารกิจครั้งนี้อันตรายมากโอกาสที่จะได้รับบาดเจ็บล้มตายมีสูงยิ่งผู้ใดที่ยังมีใจลังเลแม้สักเล็กน้อยให้กลับไปเสียตั้งแต่ตอนนี้ นักศึกษา300คน นักศึกษา301คนยืนตัวตรงแนวโดยไม่กล่าวอะไรสักคำทุกคนสีหน้าแดงระเรื่อจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่มองไม่เห็นกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงอยู่ภายในสงไปหลี่จ้องมองเขม็งนิ่งอยู่3วินาทีจากนั้นเงยหน้าขึ้นตวาดประเสริฐประเสริฐประเสริฐยิ่งมีนักศึกษาเช่นพวกเจ้าทุกคนนับเป็นความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของข้าสงไปหลี่ไปพวกเราไปด้วยกันร่วมเข่นฆ่ามารอสูรให้สิ้นซาก เข่นฆ่ามารอสูรให้สิ้นซากเหล่าอาจารย์และนักศึกษาหลายร้อยคนตะโกนก้องอย่างพร้อมเพรียงเลือดลมพรุ้งพล่านทะยานฟ้าเดินเข้าแถวขึ้นเรือขนส่งชั้นวิหกสายฟ้าอย่างเป็นระเบียบหลังจากนั้นไม่นานเรือขนส่งเบาอันพิเศษเฉพาะก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าแผดเสียงคำรามก้องพุ่งว่าไปยังเมืองชิงเจ๋อในบัดดลบนเรือขนส่งสงจงเฉาเปิดใช้งานสมองกลผลึกวิเศษขนาดใหญ่ประจำเรือส่งผ่านกระแสความคิดนับร้อยชุดเข้าไปในสมองกลผลึกวิเศษขนาดพกพาของบรรดาอาจารย์และนักศึกษาวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงรวมถึงแผนโครงสร้างสามมิติของเมืองชิงเจ๋อทั้งเมืองการกระจายกำลังของกองทัพสหพันธ์โดยรอบและรายละเอียดของกองกำลังพันธมิตรจากขุมกำลังต่างๆที่ตามมาสมทบ เมื่อทราบข่าวการปะทุของคลื่นสัตว์อสูรในเมืองชิงเจ๋อสำนักต่างๆในรัศมี500กิโลเมตรโดยรอบก็เรียกระดมกำลังทันทีเรียกได้ว่าแทบจะในทุกๆวินาทีผู้เข้มแข็งนับไม่ถ้วนกำลังเร่งรุดไปยังเมืองชิงเจ๋อเมื่อกองทหารแนวหน้าเริ่มบุกเข้าไปในเมืองและเปิดฉากปะทะกับคลื่นสัตว์อสูรก็เริ่มมีข้อมูลเกี่ยวกับประเภทและจำนวนของสัตว์อสูรส่งเข้ามายังศูนย์กลางไม่ขาดระยะข้อมูลเหล่านี้เมื่อผ่านการคัดแยกสะสางก็ถูกส่งมายังสมองกลหลักของเรือขนส่งเบาชั้นวิหกสายฟ้าลำนี้ด้วยจากนั้นถูกแจกจ่ายไปยังสมองกลผลึกวิเศษขนาดพกพาของทุกคน วุบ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  ทุกคนหันไปตรวจดูข้อมูลทั้งหมดอย่างละเอียดถี่ถ้วนหน้าจอภาพมายาของแต่ละคนทอประกายหลากสีสันกระแสข้อมูลนับไม่ถ้วนไหลบ่ามาดุจห่าฝนทุกคนเป็นผู้บำเพ็ญตนความเร็วในการอ่านข้อมูลเรียกได้ว่ารวดเร็วยิ่งเพียงไม่นานก็สามารถเข้าใจสถานการณ์ทั่วไปได้โดยคร่าวๆหลังจากนั้นสงจงเฉาเริ่มเกริ่นนำ จนถึงปัจจุบันดูเหมือนว่าคลื่นสัตว์ร้ายครั้งนี้อย่างน้อยมีความร้ายกาจระดับ7รูหนอนนี้บังเอิญปรากฏขึ้นในคลังสินค้าใต้ดินที่ถูกทิ้งร้างแห่งหนึ่งในเมืองชิงเจ๋อดังนั้นไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นตั้งแต่แรกจนกระทั่งสัตว์อสูรนับหมื่นกระจายไปทั่วเมืองผ่านทางระบบท่อระบายน้ำอันซับซ้อนและบุกจู่โจมทั่วทั้งเมืองในเวลาเดียวกันทางกองทัพจึงค่อยพบเห็นความผิดปกติแต่ก็สายเกินไปแล้วโชคดีที่เพื่อระวังป้องกันคลื่นสัตว์อสูรทุกเมืองในทุ่งร้างใหญ่สร้างขึ้นตามหลักการของป้อมปราการตัวตึกสิ่งปลูกสร้างมีการเชื่อมต่อกันอาคารขนาดใหญ่ทั้งหมดสามารถปิดผนึกจากภายในอย่างสมบูรณ์ภายนอกจัดตั้งค่ายกลป้องกันอันแข็งแกร่งยังมีอาวุธวิเศษทางทหารมากมายถูกจัดเก็บไว้ในหลายหลายที่ทั่วเมืองเพื่อรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน มีหนำซ้ำเมืองชิงเจ๋อเป็นเมืองเหมืองแร่สำคัญสำนักใหญ่หลายแห่งมีฐานทำเหมืองแร่อยู่ในเมืองนี้ด้วยดังนั้นมีกองกำลังซึ่งรับหน้าที่ป้องกันเมืองประจำการอยู่เป็นจำนวนมากทุกคนเป็นมือเก่าอันช่ำชองสามารถต้านทานทัพผู้รุกรานเอาไว้ได้ระยะหนึ่ง และยังมีสำนักใหญ่ท้องถิ่นของเมืองชิงเจ๋อสำนักตะวันครามจัดอยู่อันดับที่397ใน500อันดับแรกของสหพันธ์มีผู้บำเพ็ญตนด่านจูจีมากกว่า10คนภายใต้การต้านทานของยอดฝีมือเหล่านี้พลเมืองส่วนใหญ่สามารถถอยเข้าไปหลบซ่อนตัวภายในป้อมปราการหลายแห่งโดยเฉพาะที่ตัวตึกสำนักใหญ่ของสำนักตะวันครามจนถึงยามนี้ให้ความคุ้มครองพลเมืองมากกว่าหมื่นคนโปรดดูในแผนภาพแผนที่3มิติจะเห็นว่าที่นี่ที่นี่ที่นี่แล้วก็ที่นี่มีพลเมืองจำนวนมากติดอยู่ภายในภารกิจของพวกเรามี2ประการ 1. คือช่วยเหลือพลเมืองทั้งหมดอย่างปลอดภัยและ 2. คือล่าสังหารสัตว์อสูรทีละตัวกำจัดกวาดล้างพวกมันทุกตัวในเมืองชิงเจ๋อให้สิ้นซากไม่ละเว้นแม้แต่ไก่สุนัข โปรดดูจากรายงาน ข้อมูลรายชื่อของสัตว์อสูรตามรายงานข่าวที่ส่งมาจากแนวหน้าระบุว่านี่เป็นกระแสคลื่นสัตว์ร้ายแบบผสมประกอบไปด้วยสัตว์อสูรหลายสิบชนิดและปัจจุบันยังมีรายงานถึงเผ่าอสูรจนถึงตอนนี้มีการค้นพบเผ่าอสูรชั้นทหารอสูร23ตนชั้นแม่ทัพอสูร5ตนแต่ยังไม่มีรายงานว่าพบเห็นราชาอสูรทว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมากระแสคลื่นสัตว์อสูรขนาดมหึมาเช่นนี้มีความเป็นไปได้ 8-9 ส่วนว่าจะต้องมีราชาอสูรอย่างน้อย1ตนเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลัง พร้อมกับการบรรยายของสงจงเฉาบนหน้าจอภาพมายาสามมิติโปร่งใสที่ลอยอยู่เหนือสมองกลผลึกวิเศษของทุกคนเริ่มแสดงภาพของสัตว์อสูรหลายสิบชนิดพร้อมกับข้อมูลลักษณะนิสัยระดับพลังความสามารถและระดับความอันตรายรวมไปถึงวัตถุประเภทสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินในร่างของพวกมันเต็มไปด้วยข้อมูลอันละเอียดยิบย่อยนับร้อยชนิดหลี่เหยาใจหายวาบมันไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าการปะทุของคลื่นสัตว์อสูรครั้งนี้จะร้ายแรงมากจนถึงขั้นที่ว่าแม้แต่ราชาอสูรก็อาจจะปรากฏตัวได้ทุกเมื่อตามระดับความแข็งแกร่งของเผ่าอสูรจะแบ่งออกเป็นระดับชั้นทหารอสูรแม่ทัพอสูรราชาอสูรจักรพรรดิอสูรและเทพอสูรหรือเหนือกว่านั้นเป็นต้นซึ่งระดับพลังเหล่านี้พอจะนำมาเทียบได้กับผู้บำเพ็ญตนฝ่ายมนุษย์เช่นกันทหารอสูรเทียบได้กับผู้บำเพ็ญตนด่านเหรียญฉี่แม่ทัพอสูรเทียบได้กับจูจีราชาอสูรเทียบเท่ากับจินตันจักรพรรดิอสูรเท่ากับหยวนอิงและเทพอสูรถือเป็นระดับชั้นเดียวกับหัวเซิน วานอนสามตาที่หลี่เหยาเคยสังหารบนเกาะมังกรมาในครั้งนั้นโดยทั่วไปแล้วมีระดับพลังอ่อนด้อยกว่าชั้นทหารอสูรถือเป็นสัตว์อสูรที่ยังไม่ได้กลายเป็นอสูรขั้นต่ำที่สุดด้วยซ้ำอาจกล่าวได้ว่าเทียบเท่ากับคนธรรมดาที่ยังไม่ได้เป็นผู้บำเพ็ญตน ชนชั้นเทพอสูรหรือผู้บำเพ็ญตนด่านหัวเซินล้วนเป็นตัวตนอันไร้เทียมทานที่มีอยู่แต่ในตำนานในสหพันธ์ซิงเหยาไม่ได้ปรากฏขึ้นเป็นเวลานานมากแล้ว แม้แต่จักรพรรดิอสูรซึ่งเทียบเท่ากับตัวประหลาดเท่าด่านหยวนอิงก็แทบจะไม่ค่อยได้พบเห็นในแนวหน้ามากนักแต่เมื่อใดที่พวกมันปรากฏตัวจะเป็นฉากอันยิ่งใหญ่ที่ประกอบไปด้วยทหารปีศาจนับล้านตัวซึ่งเมื่อถึงยามนั้นสหพันธ์ต้องระดมกำลังกว่าครึ่งสหพันธ์เข้าสู่สมรภูมิจึงจะพอที่จะรับมือพวกมันได้จุดเริ่มต้นคือทหารอสูรสัตว์อสูรธรรมดาเมื่อกลายเป็นทหารอสูรจะค่อยๆ กลายพันธนาการของสัตว์เดรัจฉานดั้งเดิมได้รับสติปัญญาระดับสูงถึงยามนั้นมันจึงจะสามารถเรียกได้ว่าเป็นสมาชิกของเผ่าพันธุ์อสูรอย่างแท้จริงเมื่อคิดว่าคราครั้งนี้อาจจะได้ต่อสู้กับเผ่าอสูรตัวจริงหลี่เหยาในใจเริ่มตื่นเต้นฮึกเหิมอย่างประหลาด